เสือน้อยมังกร สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเสือน้อยมังกรไปหากินหนูทางไหนบ่ เสือน้อยไปหากินหนูบ่ทันเข้ามาอยู่ เมื่อกี้นี่เข้ามาแล้วไปไปอีก ไปทางไหนบุนี่บ่ทันได้มาอีก จักหน่อยก็มาเพราะว่าเขาสิมานอนอยู่ใต้เตียงนี่มันสิมีกระเป๋านอนเขาอยู่นี่อยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เทื่อเขาก็สิมานอนอยู่นี่ล่ะ อืม ยังอยู่ครับอ๋อยังอยู่ บอกว่าไปแล้วนะว่าเสือน้อยไปแล้ว มันคือหมุนติ้วๆจั่งซี้เนาะนี่เนาะ คือหมุนติ้วๆจั่งซี้เนาะ อืม ยังอยู่ครับบัดนี้อืม ขอบคุณหลายๆเด้อคุณมังกรคุณเสือน้อย ขอบคุณหลายๆ เสือน้อยมังกร โอ้นี่คือหมุนติ้วๆจั่งซี้เนาะนี่เนาะ คือหมุนไปจั่งซี้หมุนเป็นลูกข่างเลยบัดนี้ หมุนเป็นลูกข่างเลย คือหมุนติ้วๆจั่งซี้ อ้าวคือหมุนจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ มันของเจ้าของหมุนรึของ หมุนติ้วติ้วมา หมุนเป็นบักข่างเลยบัดนี้ คือหมุนจั่งซี้ล่ะ โอ้คันขา อืมคือหมุนเป็นลูกข่างจั่งซี้ เป็นนำของเจ้าของเป็นนำของเพิ่นเนาะนี่คือหมุนติ้วติ้วแท้